สวัสดีครับพวกพี่น้องทุกคนครับวันนี้เป็นวันยุดของปีใหม่เนาะวันนี้เราเที่ยงตีสองยังมาถึงตีสามเพื่อก็คือจะยุดก่อนนะวันนี้ก็จะพาไปเอวที่ไหนวะรอยสุดเหตุนะเป็นมานที่มมัีเงินทดหน้าชูตาของเฮจังหวาลจีนใหม่เขาเนาะก็เชื่อมากทั้งกลางชาติแล้วก็ อ๋อคนกรุงเทพนะคนทางยี่วัดก็หาชอบมาแอวกันครับวันนี้ผมจะพาไปพอนะครับความงามของในเราสุดเทพครับเป็นยังไงนะเดี๋ยว่อยผมวันนี้จะทำไปขึ้นรถนะครับเดี๋ยวผมจะไปเพื่อนๆนะครับไปแอวรถแท็กซี่กันนะตามผมมาเลยนะ สเสดเลิศแล้วพุทธองแผ้วแววใสกำมปอนได้ขอไว้ใจได้ดีขอหือมังมีสีสุขสดใสคึดอยังหือได้ดังใจฝันดีดีได้เลขหวยขอ,ห,อหือลำหือรวยถูกหวยรางวัล คดีมันมีสีสุขทุกท่านขออวยใจในวันนี้ปีใหม่แก้ครับตอนนี้ผมก็ามาถึงที่อนุสาวรีย์ของครูบาศรีชัยแล้วนะครับในสมัยก่อนเนี่ยการขึ้นไปนวัสการพระธาตุดอยสุเทพนั้นเป็นเรื่องที่ยากลาบากมากครับ พรามันมีถดดนนหนทางก็ปสะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนมะทางขึ้นไปก็กแคบแคบนะแต่ลาดเลียอต้อง่างป่าเขาลเดาบภัยและต้องปีนเขาขึ้นไปใช้เวลาถึงหชั่วโมงจนมีคงกล่าวขานกันทั่วไปในสใมัยนั้นว่าถ้ามันมีพลังบุญและความศรัทธาเริ่มใส่จริงๆก็มัมีโอกาสได้ไปกธาตุดดาวเทพร่อมาในปีพศ 2,477ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนามาจากวัดบ้านตาจังหวัดลำกูนเป็นผู้ริเริ่มดำเนินการสร้างถนนขึ้นสู่พระธาตุราสุเทพโดยมีเจ้าแก้วนวรัตษเจ้าผู้ครองนครจะใหม่สมัยนั้นเป็นผู้เริ่มขุดดินด้วยจอบเป็นปฐมฤกษ์ตรงหน้าส่วนซัดเใหม่ในปัจจุบันใกล้ๆ กับบริเวณน้ำตกไพ่แก้วไวล้ลำสร้างวันที่9พฤศจิกายน2477คุบาสีิวิชัยพระเจ้าแก้วนวรัตน์และพาะพิสูุสองประชาชนทยายรูป็นที่ระลึกที่บันไดน้าเมื่อวันที่30เมษายน2478เมื่อข่าวการสร้างถนนขึ้นโดยสุเทพได้แพร่สะพัดไปยังจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ ชาวผู้ที่เลื่อนใส่ในคูบาศิริชัยต่างทยอยกันมาจากทั่วสารพิกจนเต็มบริเวณเชิงรอยมดเพื่อมาร่วมกันสะละแรงร่วมกันสร้างถนนโดยบืคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันๆเมื่อตรีประชาชนเข้ามาร่วมกันสร้างถานนประมาณ3-4ล้านคนจากทั่วทุกจังหวัดทางภาคเหนือลองไปถึงอุตรดิตถิสณุโลกปริมาณคนงานที่มาช่วยนั้นมากเกิน ความต้องการของบาศซิลิเตจึงได้กำหนดให้สร้างถนนหมู่บ้านละ10วาต้อันและต่อมาได้ลด,ดลงเหลือหมู่บ้านละประมาณ2-3วาเพราะจะมีคนมาขอร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นเรื่อยๆนับเป็นเรื่องที่อศัศจรรย์มากที่การสร้างทนขึ้นบนภูเขายาวถึง1 1กิโลเมตรใช้เวลาเพียง5เดือนกับส2วัน ทั้งที่อุปกรณ์การสร้างมีเพียงแค่จอบและเสียมเท่าอันอุปกรณ์ทันสมัยเช่นในปัจจุบันะยังบ่งมีเลยและมีพิธีการเปิดใช้ถนนใหม่ได้เริ่มเมื่อวันที่30เมษายน2478โดยคูบาศรีวิชัยเป็นคนแรกที่นั่งรถยนต์ขึ้นลอยสุเทพตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับผม เสร็จเลิศแล้วพุดผง้าวใส่่รกกคอักที่ได้เติไปคนนี้จะเห็นตไหนี่ ขอโจบดีมั่งมีสิสุขทุกท่านขออวยใจในวันดีตีใหม่แก้วขอจบดีมั่งมีสิสุขทุกท่านขออวยใจในวันนี้ตีใหม่แก่ โงเียวจะรู้ไม่เปนตาเกิดมาทำไมจะตั้งรับเงาเศร้าแต่งงานยันเสียเธอเราอยู่บ้างาไม่ดีอะไรมันดีขอมั่งมีเงินทองเข้าของบ่อขันบ่อเทียมหอมแดงหอมเตรียมขายดี

เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตรงน้นนะก่อนที่จะไปดูตำนานน่ะเดี๋ยวเราจะเดยวไปรอบๆผ่านแล้วจะไปดูดท่าทางงานเม้าไปร่เราสามารถพอจ้จากนี่นะครับเข้าไปบนจอมไห้ดป่วยทำมใช่ครับเพราะนั้นคือ่อามนนกลับ ภาษาในภาษาข้าเมืองเนาะมโนนเนี่ยภาษาไทยเนาะถนนนี่นะฮะแล้วก็หมายความว่าถ้าเขาปลูกไว้หลังบ้านนะครับจะช่วยนำให้คนในบ้านที่อยู่แถบจะรื่นเริงทำให้ก so, uh, ับเป็นขับเชื่อเนาะนี่ก็ฟังหัวไม่หัวเนาะโอเคพาไปต่างคนต่างครับ 你好好。嗯嗯嗯 ถ้าใส่ขข้ามาแล้วนะฮะข้อหล,ะคะคลักโางดน,นะครับว่าโต่างความเรียดของ มาถึงที่จุดชมชมิวาอาจจะขึ้นทสาเราจะเที่ะไรนะครับมองตรงไปตามหลังคนนะครับอาจจะมีนั่นแหหมอกดังเล็กหน่อยนะครับอาจจะหันเบอชัดนะครับในเมืองสมัยทีน,นี้อากาศบอกค่อยเคลียร์ตัง้งแต่นาะงหรือว่าผมใส่แว่นดำไปก็หังนะ โอ้ไ่ล่ะผมว่าใส่แว่นดำไปเลยมาเลยมองเออบ่ค่อยชัดนะครับเออฉั้นไดฉันนั้นนะครับเอาใส่แว่นสีอะเขาขอจะมองหันสีนั้นนะครับผมนี่ใส่แว่นดำมองมาทางพุ่นนำมันมัวไปหมดเนาะใส่สีส้มก็เป็นสีส้มนะครับใส่สีแดงก็พอหันสีแดงนะครับอันนี้นะฮการที่เขาจะมองออย่างนะครับเขาจะไปมองนั่นเดียวนะครับมองหลายห้องโคมกวดไจอ่า น็โหสิ่งใหม่ๆน,นะครับที่เราได้จังได้เจอนะครับอย่าไปทิ้งไปคั่งโอกาสที่มันลอยเข้ามาเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าอยนน่างวันนี้โอ้ผมเหร็นะฮะทาเพื่อได้ข้อคิดนะครับว่าใส่สแว่นหน,น่ถ้าใส่แว่นที่มันถูกต้องเนาะมั่ก็ให้ในสิ่งที่ถูกต้องถ้าใส่แว่นพิษมั่งก็อหนใส่สิ่งที่พิษนะครับอันนี้ครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาใน พระธาตุดอสุเทพนะครับมาฟังประวัติสั้นๆนะครับพระธาตุดออสุเทพราชาวรวิหารเป็นวัดที่มีความสําคัญในแง่ยประวัติศาสตร์ไม่เป็นวัดท่องเที่ยวซึ่งเป็นที่ฮู้จักของประชาชนชาวไทยทั่วไปในฐานะที่เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากพรหนึ่งของประเทศไทยตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ทางทิศตะวันตกประมาณ10กิโลเมตรอยู่สุงเหรือระดับน้านทะเล0 5 3เมตร อยู่ในเขตตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดจังหมัอย่างองค์เจดีย์ที่เฮาหาันตรงนี้นะครับตั้งอยู่บนยอดเขาห่นนี้ที่มีชื่อว่าดอยสุเทพแต่เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของฤาษีมีนามว,ว่าสุเทวะเป็นภาษาบาลีมีความหมายว่าเทพเจ้าที่ดีซึ่งตรงกับความหมายของคําว่าสุเทพนั่นเองเพราะฉะนั้นจึงได้ชื่อว่าดอยสุเทพซึ่งมาจาก ชื่อของฤาษีคือสุเทวะฤาษีครับครับตอนนี้ก็ชาวต่างชาติอันยังก็เข้ามาแอววมากนะครับตรงนี้ ได้แอวมวนใจได้ผลบุญน,นำปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ที่เขาวนลกจะเตี่ยวในบริเวของภาคใอนแคปเลืออไปแล้วนที่เขาเดินขึ้นนะครับเอาต่อแว้าเดินขด้นอยน้เดินขอยนะเข้าไปทางเพื่อในทีเขาจะตังเตียวลงนะครับเียวลงน่เมือนกันครับการทํวิดีโิถามเลยนะครับการเริ่มต้นนะเป็นสิ่งที่ ยากน่อยนะครับยากหน่อยยาก่ยอย่างเ่ตอนที่เขาจะบอกวิธีที่จะไปนะครับแต่มันง่ายถ้าเราทาตามคนที่ประสบความสําเร็จแล้วผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วแล้วเนี่ยเงหอยตางเทงหอยตางคือเราเกี่ยวแต่ไปสู่ความสำเร็จนั้ง่ายขึ้นอยากจะพาเขาคิดไว้ตรงนี้ว่าทุกๆการเริ่มต้นนัมันยากเสมออยู่ที่ว่าเราจะอดทนแลวก็ มุ่งมั่นไปถึงความสำเร็จได้อย่างไรเอาไปล้มเลิกไปก่อนนะครับเอาทุกคนนะไปถึงที่ความสำเร็จแน่นอนครับนะครับตัวนี้เป็อย่างตาเต็มเลยนะครับผม วันนี้ขึ้นมาเอาวราชสุเทพนะครับตอนนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับก,ก็มี่างนะครำสอนบอกไว้ว่าถ้าใครหรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาอย่างในเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นมารอยสุเทพเนี่ยก็บอกว่าแบบเชียงใหม่ี่ถ้าขอเชอพทะธาตุน,นะครับทขขี่มา,มาเอวเชียงใหม่แล้วก็เล้ขึ้นมาเอวบนพระธาตุราชสุเทพได้มาถ่ายไปนะครับสุเทพแล้วก็พระธาตุราชสุเทพเนอะครับ ขาต่อไปนะครับผมจะพาไปกันที่ไหนติดตามวิดีโอผมในวิดีโอต่อไปนะคว่าผมไปที่ไหนนะครับทีนี้ก็อสวัสดีไปไม่ทุกๆุท่านนะครับสวัสดีครับ